เฮ้ย
ตายแล้ว อีหยังคะเนี่ย
พี่สาวเป็นอะไรไหมครับ
พี่ไม่เป็นไรจ้ะว่าแต่มีอะไรกันเหรอ
พี่ผู้ชายคนนี้เขาแอบจกโทรศัพท์ของพี่สาวครับ
จริงด้วยอ่ะ บักอันนี้แหมคือบ่หางานหาการเฮ็ดในวัดในว่ามึงก็บ่เว้น เอามานี่แหม
เอามานี่นะ ของฉัน
นี่แหละไอ้คนไม่ดี
โอ้โห หนูเก่งจังเลยลูก
พี่เป็นคนที่ไหนอะครับ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เก่งขนาดนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่จ้ะพี่ให้
ผมไม่รับเงินใครฟรีๆหรอกครับ
โหเป็นเด็กดีจังเลยว่าแต่หนูมาทำอะไรคนเดียวในวัดในวาแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ผมมาขายหมูปิ้งครับ
ขายหมูปิ้งตรงไหนเหรอ
ตรงนู้นนะครับ เฮ้ยนั่นหมูปิ้งผม
เดี๋ยวก่อนสิหนู ทำไงดีอะ ไปสัมภาษณ์งานสายแล้วด้วยอะ น้องงั้นเดี๋ยวพี่กลับมานะโทษทีนะครับพี่รีบ
ไม่เป็นไรครับพี่สาว
จ้ะ ยังลุกขึ้นมาอีกเหรอ ไปแล้วครับ
เฮ้ยรับได้ไงเนี่ย
นี่หมูปิ้งร้านน้องเหรอ โคตรอร่อยเลยอะ มานี่เร็ว พี่ชอบนะอร่อยดีว่าแต่เรามาขายที่นี่บ่อยเหรอ
พี่เป็นใครอ่ะ
พี่ลืมแนะนำตัว พี่ชื่อโจ้นะพี่เป็นประธานบริษัทแถวนี้
ทำไมประธานบริษัทแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
อ้าวแล้วจะให้แต่งตัวไงอะให้ใส่สูทผูกเนคไทเหรอแบบนั้นอะมันเชยไปแล้วมีแต่ คนแก่ๆเขาใส่กันอะ
หรอครับ
ยังไง ยังไม่ตอบพี่เลยว่ามาขายที่นี่บ่อยหรือเปล่า
ก็ไม่บ่อยหรอกครับพี่ ถ้าผมเก็บขยะได้เยอะผมก็จะไปซื้อหมูมาปิ้งเองครับ
โห ปิ้งหมูเองด้วยนี่โคตรเจ๋งเลยนะจะบอกให้
ผมไม่เจ๋งหรอกครับถ้าผมเจ๋งผมคงมีพ่อมีแม่ไปแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร มานั่งกับพี่ก่อน ว่าแต่เราชื่ออะไรอะ
ผมชื่อก้าวครับ
ก้าว ก้าวฟังพี่โจ้ดีๆนะก้าวเนี่ยโคตรเจ๋งเลยแล้ววันหลังเนี่ยอย่าบอกว่าตัวเองไม่เจ๋งอีกนะเพราะว่า พี่เป็นประธานบริษัทพี่ดูคนออก
มันเกี่ยวด้วยเหรอพี่
อืมเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้อะแต่รู้ว่าหมูปิ้งเนี่ยโคตรอร่อยเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่
อ่ะนี่ค่าหมูปิ้ง
ผมไม่มีทอนหรอกครับพี่โจ้
เอาไปเลยพี่ให้แต่เราต้องรับปากกับพี่ก่อนว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปซื้อโต๊ะสวยๆดีๆเผื่อลูกค้าผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะได้อยากกินหมูปิ้งเราไง
แต่ว่า
ถือว่าพี่ช่วยลงทุนไงเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่คิดดอกเบี้ยเป็นเงิน1 บาทแล้วกัน
จริงจังหรือเปล่าเนี่ยครับพี่
จริงสิ อ่ะเอาเงินไป เรามาจับมือเป็น partner กันดีกว่า สัญญาใจไง
ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากนะคะพี่โจ้
ทำไมไม่มีที่ไหนรับเลยอะ เหนื่อยแล้วเนี่ย
โทษนะ มาที่นี่ทำไมอ่ะ
คุยกับฉันเหรอคะ
ก็คุยกับคุณนะสิคุณยืนอยู่คนเดียวจะให้ผมคุยกับ ที่ไหนล่ะ
อ่ากวนตีน อ๋อ ฉันมาสัมภาษณ์งานที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ มาสัมภาษณ์งานที่นี่แต่ แต่งตัวแบบเนี้ยผมว่าไม่ผ่านหรอกที่นี่เขาเน้นแต่งตัวชิวๆอ่ะ ดูผมดิ
เดี๋ยวนะ คุณทำงานที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับพรุ่งนี้คุณก็ลองแต่งตัวชิวๆมาสัมภาษณ์งานอีกครั้งหนึ่งสิเดี๋ยวผมจะบอกพนักงานไว้ให้
เดี๋ยวก่อนสิคุณ อะไรอ่ะ แล้วไอ้หมอนั่นมันเป็นใครอ่ะ อีหยังวะ แล้วตกลงฉันต้องมาใหม่ไหมอ่ะ มาเนาะ มาแหละ เออเออมามามาก็มา
แล้วคุณคุยกับใครเนี่ย
โอ้ย เออเออ เออ
เสร็จแล้ว
ว่าไงวัยรุ่น
อ้าวพี่โจ้สวัสดีครับ
มันต้องแบบนี้สิร้านนี้เฟี้ยวมากเลยเนี่ยทำแบบเนี้ยลูกค้าจะได้เห็นสินค้าชัด
ขอบคุณครับพี่โจ้ นี่เงินทอนครับ
ๆเราเก็บเงินทอนไว้เถอะ เอาไว้ไปทำทุนพรุ่งนี้เนี่ย จะได้มีเงินซื้อของมาขายเยอะๆไง
จะดีเหรอครับพี่โจ้
ดีสิ นี่ลืมไปแล้วเหรอว่า เราเป็นหุ้นส่วนกัน
โอเคครับรับทราบเลย
เยี่ยมมาก แต่พี่ว่าตรงนี้มันเป็นมุมอับสายตา
มุมอับสายตามันคืออะไรอะครับพี่โจ้
มุมอับสายตามันคืออะไรครับเขาเรียกว่ามุมอับสายตามุมอับสายตาเนี่ยก็คือมุมที่ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านแล้วเขาก็จะไม่เห็นสินค้าเรา
ทำยังไงดีอะครับพี่โจ้
งั้นพี่ว่า เราย้ายไปตรงนู้นกันดีกว่า ตรงนู้นเนี่ยมีคนเดินผ่านไปผ่านมา คนจะได้เห็นสินค้าเราไง
ก็ได้ครับพี่โจ้
ไปกันเลยโอเคไปหนึ่งสองไปไป
มาฉันช่วย
พี่สาว
คุณ
ให้พี่ช่วยนะถือว่าตอบแทนที่เมื่อวานน้องช่วยพี่ไง
ขอบคุณครับพี่สาวสุดสวย
นี่คุณรู้จักก้าวด้วยเหรอ
ไม่รู้จักหรอก แต่เดี๋ยวก็คงรู้จักเนาะ ไป หนึ่งสองสาม โอ
โอ้ยกคนเดียวไหวเหรอ
้ แรงดีนะเนี่ย
นี่ พี่บอกเลยเนี่ย
เฮ้ย ฮึบ
ทำเลเนี้ยแหละดีเยี่ยมเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนี่ยก็มีคนมาซื้อเองละ
ครับพี่โจ้
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ จะรีบไปไหนอะ
ก็จะไปสัมภาษณ์งานไงเมื่อวานนายเป็นคนบอกเองว่าให้ฉันลองมาสัมภาษณ์ใหม่อีกที
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วผมรับเข้าทำงาน แล้วผมจะให้เงินเดือน50,000ด้วยมาเป็นเลขาผมอะ
ฮะ นี่นายว่าอะไรนะ แล้วนายเป็นใครอ่ะ
พี่โจเขาเป็นประธานบริษัทครับ
อะไร
พี่โจเขาเป็นประธานบริษัทครับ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 
โอ๊ย หยุดก่อนน้อง ประธานบริษัทเหรอ
ใช่ครับแล้วที่เจอกันเมื่อวานเนี่ยก็ หน้าบริษัทผมอะ
Oh my gosh นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นึกว่าหายไป
ไปไหน
เฮ้ย ใครให้แกมาขายของตรงนี้ฮะ
เออข้างนี้ครับ
อุ้ย แว่นมันมืดไปหน่อยอะ เฮ้ย ใครเพื่อนเล่นแก แล้วใครให้พวกแกมาขายของนี้ไม่ทราบ
ตรงนี้ขายไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ นี่มันที่ของฉัน ถ้าอยากขายอะก็เอามา
ไม่เห็นจะรู้เลยนะครับว่าขายของที่นี่ต้องเสียค่าเช่าที่ด้วย
นี่จ้ะพี่สุดหล่อ
โอเคอันเนี้ยค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย งั้นข้างหน้าฉันมาเก็บค่าที่ใหม่แล้วกันนะ บาย
พี่สาวครับขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณนี่ก็เป็นคนใจดีเหมือนกันนะครับขนาดตัวเองไม่ค่อยมีเงินก็ ยังจ่ายค่าที่ให้น้องอะ
แบงค์ปลอมมาคุณ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย ค่าที่อยู่ไหนค่าที่ เอามาเลยเอามาเอามา อยู่ไหนค่าที่ค่าที่อยู่ไหน
คนเมื่อกี้อ่ะเขาเป็นคนที่สติไม่ค่อยดี เขาชอบรีดไถชาวบ้านแถวนี้ประจำแหละ ฉันก็เลยเตรียมแบงค์ปลอมมาเยอะๆอ่ะ ชอบอ่ะเขาน่ารักดี
ปะโถเอ้ยไอเราก็นึกว่าจะใจป๋าจ่ายค่าที่ให้น้อง
พวกพี่นี่ตลกเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนแฟนกันเลย
เอ้ยก้าวพูดอะไรแบบนั้นล่ะเขาเป็นลูกน้องพี่นะ
นั่นสิ น้องพูดอะไรอ่ะฟงแฟนอะไรกัน
แล้วเขินกันทำไมก่อน
ไม่ได้เขิน
ผมขอบคุณพวกพี่มากๆเลยนะครับ ที่พวกพี่ทำเพื่อผมขนาดนี้
ก็เราเป็นหุ้นส่วนกันนี่แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ใช่ เรื่องแค่นี้เอง
ดีใจจัง ที่ได้รู้จักกับพวกพี่ๆ
มาเรามาขายหมูปิ้งกันดีกว่าเดี๋ยวก็เรียกลูกค้าได้เลย
ครับพี่โจ หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งอร่อยอร่อยครับ
หมูปิ้งไหมคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
หมูปิ้งครับ พี่กินของผมแล้วเหรอ
เออเออยังอะแต่ว่า อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ หมูปิ้งจ้า
หมูปิ้งครับหมูปิ้ง
คุณนี่นะ
เดี๋ยวตกเลย
ผมไม่คิดเลยอะคนที่เราร่วมลงทุนด้วย เขาจะหอบกำไรหนีไปแบบนั้นอะ
เอาไงดีอะคะท่านประธาน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้สถานการณ์บริษัทเราต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
อืม ถ้ามันจะล้มละลาย ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแหละ คุณก็ ชดใช้พนักงานให้ถึงที่สุดแล้วกัน
คุณโจ้
ท่านประธานคะ มีคนขอเข้าพบค่ะ
ไปเชิญเขาเข้ามา
ได้ค่ะ
เก้า
เก้า มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ แล้วหายไปไหนมาตั้ง1 ปีพวกพี่ตามหาแทบแย่เลย
สวัสดีครับพี่โจพี่แนท ผมขอโทษนะครับที่ผมหายตัวไป
เดี๋ยวนะ ทำไมมันเหมือนว่าจะเข้าพล็อตเดิมอีกแล้วอะ นี่อย่าบอกนะว่า
ใช่ครับผมคือ ลูกประธานบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ
จริงปะเนี่ย
ผมโอนเงินให้1,000 ล้านบาทแล้วครับ
ไม่ต้องตกใจหรอกครับ ผมเป็นหุ้นส่วนของพี่ไง ผมแค่ปลอมตัวมาลองใจ เหมือนละครคุณธรรมครับ
ยิ่งกว่าละครอีกนะเนี่ย
ใครมันเขียนบทวะเนี่ย
โทษครับนายน้อย เดี๋ยวไม่เท่ครับ